Thank mm -hmm. you. สวัสดีครับอร่อยเลิศกบคุริในวันนี้เพิ่มมาที่ร้านไดกิซูชิบะแอนเจปนิสเรสเตอร์องแห่งนี้ครับที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นในรสชาติแบบต้นตำรับแท้ๆเพราะเน้นไปที่รสชาติของวัตถุดิบว่าไม่ต้องปรุงแต่งเลยครับซึ่งที่ร้านไดกิจะนําเข้าวัตถุดิบจากแหล่งคุณภาพของประเทศญี่ปุ่นสัปดาห์ละสองครั้งโดยเฉพาะปลาที่ถือว่าต้องพรีเมียมและสดจริงๆการันตีโดยลูกค้าชาวญี่ปุ่นที่ติดอ,อกติดใจเมื่อได้ลิ้มลองถึงกระบอก บอกว่าสดเหมือนได้รับประทานที่ญี่ปุ่นเลยล่ะครับความสดสะอาดของวัตถุดิบที่พิธีพิถันโดยคุณหมอชาติชายเจ้าของร้านผสานกับฝีมือการรังสรรค์รสชาติแบบดั้งเดิมโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญทําให้เมนูมองดกิซูชิบะแอนเจิานิสรรองในวันนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับส่วนจะมีหน้าตายอย่างไรอร่อยเลิศขนาดไหนแฟ,น,ฟนรายการตามกูรูวฮัาอินเตอร์คุณเรนและพี่พันไปกันเลยครับขณะนี้เรดอยู่ที่ร้านไดกิซูชิบะ And Japanese Restaurant และผู้ที่จะมาบอกเราว่าเมนูวันนี้มันเลิศยังไงเขาคือเจ้าของร้านนายแพทย์ชาติชายพฤกษาพงษ์และเฮดเชฟของเราเชฟบัญชาคำสุขสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะและสวัสดีเชฟค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอขาที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ คือคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยจะเน้นความสดของวัตถุด,ดิบซึ่งเหมือนนํามาจากทะเลญี่ปุ่นเลยแต่เมื่อได้วัตถุด,ดิบที่ดีมาแล้วเมนูอะไรคะที่ไดกิภูมิใจนําเสนอมากๆค่ะซาซิมิไดกิโบสครับผมก็จะมีปลาชน,นิดรวมปลาดิบที่คัดสรรมาจากญี่ปุ่นครับผมโอโทโร ทูโทโร่แล้วก็จะมีอุนิครับผมอ่ะเมนูที่2อสิจ้าจะเป็นหม้อไฟครับผมก็จะมีทลาบะฮามาจิกกุ้งตัวใหญ่ๆรสชาติหอมหวานครับตัวเนี้ยค่ะอันนี้ถือ<ม>ว่าเป็นเซ็ตลันหรือว่าสั่งอะลคาร์ทครับอะาคาราคาค์ทครับผมเอาละเมนูที่3ค่ะจานนี้เป็นสาหร่ายไขย่กุ้งแล้วก็ ปลาแซลมอนนะครับคลุกรวมกันด้วยซอสมายองเนสปลาเนี่ยเราจะสโมกนิดๆเพื่อให้มันมไม่ดูเลี่ยนเกินไปเราการตีด้วยนักทานญี่ปุ่นทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าสดเหมือนทานที่ญี่ปุ่นเลยแฟนๆที่รักในอาหารญี่ปุ่นให้มีโอกาสมาทดลองกับร้านเราครับรับรองไม่ผิดหวังครับพิเศษสำหรับแฟนๆคุณลีนะครับลดทันที50%ถึงสิ้นเดือนนี้ครับทุกเมนูที่ไดกิซูชิบาแอนด์เจแปนิสเรสตอรองลีขอการันตีความอร่อยว่าอร่อยเลิศค่ะ ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเชิญมาได้ที่ไดกิซูชิบ์แอนด์เจแปนิสสเตอรรองตั้งอยู่ที่ท้องหลอดซอยเเข้าไปสุดซอยอยู่ทางซ้ายมือภายในโครงการ953อาร์ตมอลชั้น4ครับอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดได้มตาตรฐานของคุรีตรับพิพันธ์แบบนี้ก็ได้รับการการันตีจากคุรีดไปเลยครับเคล็ดลับอร่อยเลิศในวันนี้นะคะไหนๆก็รีดอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ดังนั้นวันนี้ดิยาจะพูดเรื่องของการเบิร์นปลาแซลมอนอันดับแรกต้องเลือกปลาแซลมอนช่วงท้องที่มีน้ำหนักประมาณ4-5กิโลกรัมต่อตัวเพราะว่าจะมีไขมันที่ขนาดพอดีไม่มากจนเกินไปและไม่น้อยจนเกินไปนำมาแร่ให้ได้ขนาดความหนา1เซนครึ่งเท่านั้นหลังจากนั้นใช้ไฟค่ะเบิน เบิร์นให้เนื้อปลาแค่เพียงสะดุ้งเท่านั้นเองคุณก็จะได้เนื้อปลาแซลมอนที่ได้ทั้งกลิ่นหอมและเนื้อปลาที่อร่อยเลิศวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะอร่อยเลิศค่ะ